สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับเวลาที่เรานึกถึงวัยทำงานสิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่าเอ๊ะแล้วสวัสดิการของคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการของคนที่ทำงานแรงงานก็ดีงานออฟฟิศก็ดีบริษัทเอกชนก็ดีนะครับภาครัฐก็ดีนะสวัสดิการของคนที่มีเงินได้คนทำงานแบบนี้ถ้าเทียบกันกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในระดับไหนดีไม่ดีเพียงพอไม่เพียงพออย่างไรคุยประเด็นนี้กันนะครับกับบอร์ดประกันสังคมและท่านก็เป็นอาจารย์ประจำนะครับวิทยาลัยสหวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รองศาสตราจารย์ดร.ษัษฐรัมย์ธรรมบุษดีอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เลยอาจารย์วันนี้มาแนวทางของการเปรียบเทียบด้วยนะครับ
ครับ
ผมถามภาพรวมก่อนเวลาที่เราบอกว่าสวัสดิการของคนที่ทำงานคงไม่เรียกว่าแรงงานเนอะแต่ว่าภาพรวมเนี่ย
ครับ
องค์ประกอบของคำว่าสวัสดิการของคนทำงานมันต้องมีอะไรบ้างครับ
อ๋อก็ผมคิดว่า ในเบื้องต้นนะครับก็คือการที่เราต้องพิจารณาสวัสดิการที่ได้ในฐานะสิทธิ์ก็คือสิ่งที่รัฐบาลจัดให้
อ่า
นะครับพอรัฐบาลจัดให้ไม่ว่าจะเป็นการ จัดให้แบบ ให้เป็นสิทธิประโยชน์
อืม
หรือว่าจัดให้ภายใต้เงื่อนไขกฎหมายที่ว่าบังคับว่าต้องมีอ่าอันนี้คือสิ่งที่รัฐจัดให้แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นสิ่งที่บริษัทหรือสถานประกอบการ
อ่า
top up ให้ผมคิดว่าก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
อืม อ๋อ
ถ้าในของไทยเนี่ยส่วนที่รัฐจัดให้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องเรื่องใหญ่ที่สุดที่คนไทยทุกคนได้ก็คือเรื่องการรักษาพยาบาล
อืม
จากสปสช
ครับ
หรือว่าที่เราเรียกกันว่าสามสิบบาทที่ทุกคนได้รับ
ครับ
นะครับไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรเป็น เป็นคนที่มีรายได้เยอะรายได้น้อยคุณมีสิทธิ์ใช้สิ่งเหล่านี้ได้เท่าเทียมกันอันนี้คือการรักษาพยาบาลแล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวใหญ่
อืม อืม อ่ะ ครับ
นั่นก็คือเรื่องประกันสังคมอันนี้คือสิ่งที่รัฐบังคับว่าต้องมี
อืม อืม
สิ่งที่รัฐบังคับว่านายจ้างลูกจ้างและรัฐต้องจ่ายอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของไทยสิ่งที่รัฐจัดให้ก็คือจะมีเรื่องใหญ่ๆคือเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องเบี้ยผู้สูงอายุ
อืม อืม ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่รัฐจัดให้ซึ่งเกี่ยวข้องกับคนทำงานไหมเกี่ยวมากอันนี้ผมต้องบอกว่ามันเป็นคุณูปการสำคัญของตัวสิทธิบัตรทองก็คือ
อืม
ถึงแม้ว่าคนในวัยทำงานไม่ได้ใช้แต่นึกถึงว่าเวลาที่พ่อแม่ป่วยเป็นมะเร็งต้องผ่าตัดหัวใจ
อืม
ก่อนหน้าที่เราจะมีเรื่องสิทธิบัตรทองเนี่ยคนล้มละลายจากการรักษาพยาบาลเยอะมาก
อืม
ในระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาอย่างน้อยที่สุดจะดีจะแย่ คนไทยจะไม่ล้มละลายจากการ ป่วย
อ่าคือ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 มี
อ่าจะ
safety net ละ
มี safety net ถึงแม้ว่ามันจะแย่แบบรักษาได้ไม่ดีคนบ่นต่อคิวแต่อย่างน้อยคุณไม่ต้องขายวัวขายนาขายบ้าน
ป้องกันไว้ อ่า คือคุณมี
คุณจะมีตัวนี้เถ้าแก่ร้านทองเงินบาทสุดท้าย
โอเค
ผ่าตัดหัวใจก็ยังต้องใช้สิทธิ์บัตรทองได้อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ผมเรียกว่าเป็น safety net สำคัญสำหรับสังคมไทยที่เรามีมา ยี่สิบ กว่าปี
โอ้ครับทีนี้อาจารย์เวลาเราดูคงดูแค่ประเทศเราไม่ได้เนาะ
ครับ
บางทีเราก็ไปดูบางประเทศนี่โอ้โหสวัสดิการเขาครอบคลุมมากดีมากแต่บางคนก็บอกเขาดีเพราะว่าเขาจ่ายภาษีเพิ่ม
ครับ
เขาจ่ายภาษีเยอะบางประเทศอาจจะดูแล้วดีแต่คนก็ต้องดูแลตัวเองนะครับอย่างเช่นสมมติเทียบอย่างสหรัฐอเมริกาคนก็ดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
อยากให้อาจารย์ลองเปรียบเทียบว่าเอากรณีศึกษาก็ได้ประเทศอื่นๆที่เป็นรัฐสวัสดิการเต็มๆเลย
ครับ
กับรูปแบบอื่นๆเพื่อที่เราจะได้พอเห็นว่าแล้วประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
ครับที่จริงแล้วการในทางวิชาการเนี่ยเราแบ่งสวัสดิการออกเป็นสามประเภทก็คือประเภทแรกเนี่ยคือแบบดูแลตัวเองใช้กลไกตลาดคนก็ไปซื้อประกันคนก็ออมเงินแล้วก็รัฐก็มาช่วยเฉพาะคนที่จนมากๆตัวแบบนี้ใช้ในสหรัฐอเมริกา
อืม อ่า อืม อือหือ
ใช้ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไทยเราก็ใช้โมเดลนี้ก็คือคนส่วนมากเรารับผิดชอบตัวเองนะครับจนจนกระทั่งมีบัตรทองเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่แปลกออกมาจากโมเดลที่เราคุ้นเคยนะครับอีกโมเดลหนึ่งเราเรียกว่าเป็นโมเดลประกันสังคมก็คือเน้นการจัดสวัสดิการให้คนวัยทำงานเยอะๆ
อืม อ๋อ โอเค อือหือ อืมอืมอืม
เช่นในญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมนีนะครับอัน้นี้คือเน้นสวัสดิการคนวัยทำงานถ้าคุณทำงานเนี่ย
โอ
รัฐแบบสมทบประกันสังคมแบบเต็มเต็มที่เต็มพีคไปเลยแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
ขยายรวมถึงคนในครอบครัวด้วย
โอ
นะครับเยอรม้นีญี่ปุ่นก็คือเน้น คนที่ทำงานแบบมีนายจ้าง
คือผู้ผู้มีเงินได้ก็รับการสนับสนุนเยอะหน่อยอ่างั้นงั้นอย่างนี้ดีกว่าอ่า
เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าอีกโมเดลหนึ่งที่ผมคิดว่าในช่วงหลังที่เราพูดกันเยอะเราเรียกกันว่าเป็นตัวแบบสังคมนิยมประชาธิปไตยหรือว่า Nordic Model ก็คือ
สแกนดิเนเวียทั้งหลายยุโรปเหนือนี่นะ
สแกนดิเนเวีย ยุโรปเหนือก็คือการจัดสวัสดิการให้ตั้งแต่เกิดจนตายโดยที่ไม่แบ่งตามอาชีพไม่แบ่งตามรายได้นะครับก็คือทุกคนได้เหมือนกันหมด
ครอบคลุมเลย
ครอบคลุมทุก
blanket เลย
ทุกมิติเลยไม่ว่าจะรักษาพยาบาลบำนาญเลี้ยงดูเด็กเรียนมหาเรียนฟรีถึงมหาวิทยาลัย
อ่า อ๋อ ครับ
มีเงินเดือนขนส่งสาธารณะอะไรต่างๆรัฐบาลเข้ามาอุดหนุนอย่างมากนะครับโดยที่แน่นอนก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีการจัดเก็บภาษีเงินได้อัตราก้าวหน้าเนี่ยตามที่สูงคือ
อืม ครับ อืม
ถ้าผมเรียนตามตรงนะชนชั้นกลางไทยชนชั้นกลางสวีเดนเสียภาษีไม่ได้ต่างกันมาก
อืมอืม
แต่ว่าคนรวยสวีเดนเสียภาษีเยอะกว่าคนรวยไทยผมเทียบแบบนี้แล้วกันมันก็เลยทำให้สวัสดิการของเขาดีคือชนชั้นกลางแบบเราๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รับผลกระทบนะจากโครงสร้างภาษีแบบประเทศรัฐสวัสดิการแบบนั้น
โอ้ โอเค ครับ อืมอืม ครับ
นะครับ
ทีนี้มาถามกันบ้างครับอาจารย์ว่าแล้วของบ้านเราเราอยู่แถวไหนครับอาจารย์
ผมต้องเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยคือเป็นประเทศที่เป็นกลุ่มรายได้ปานกลาง
อืมอืมอืม
นะครับกลุ่มรายได้ปานกลางแต่ มันก็มีส่วนที่เราพิสูจน์แล้วว่าประเทศที่รายได้ไม่ต้องสูงมากก็สามารถทำได้ดีเช่น
อืม
เรื่องการรักษาพยาบาลตอนนี้ก็เป็น showcase มามาหลายปีว่าเฮ้ยมันใช้เงินไม่เยอะนะ
อืม
สำหรับประเทศไทยใช้ใช้เงินไม่เยอะเอ่อเราใช้รายหัวเนี่ยประมาณปีหนึ่ง สี่พัน บาท
เท่าเดิมฮะอาจารย์
ครับที่เราจ่ายให้เนี่ยจ่ายให้สปสชเนี่ยปีละ สี่พัน บาทก็ตกปีหนึ่งเนี่ย สองแสน กว่าล้านบาท
อืม
ที่ทำให้ทุกคนรักษาพยาบาลตั้งแต่ ปวดหัวเป็นไข้จนกระทั่งถึงการรักษามะเร็งผ่าตัดหัวใจก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้
นะครับหลายประเทศที่ใกล้เคียงกับเราอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีระบบนี้แต่เขารักษาโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงไม่ได้รักษามะเร็งรักษาผ่าตัด
อืม อืมอืมครับ
ไม่ได้ นะครับ หรือประเทศที่รายได้เยอะกว่าเรานะครับระบบก็อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าเรา
อืมอืมอืม
นะครับอย่างแม้แม้กระทั่งญี่ปุ่นเองระบบการรักษาพยาบาลก็เป็นการเป็นการร่วมจ่ายร่วมจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์สิบ
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์ของเรานี่ผมอันเนี้ยถือว่าดี
อืมอืม
แต่อย่างอื่นก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันไม่ว่าจะเรื่องเงินเลี้ยงดูเด็ก
อืม โอเค
เงินบำนาญ
อืม
การศึกษา
อืม
นะครับหรือแม้แม้กระทั่งประกันสังคมของเรา
ครับ
ก็ถ้าให้เทียบแล้วผมคิดว่าเรายังไม่ได้ทำเต็ม capacity ที่เราจะทำได้
อืม ครับ
ครับผม
ถ้าจะบอกว่าทำเต็มศักยภาพเดี๋ยวค่อยคุยกันนะอาจารย์นะ
ครับ
ทีนี้ผมมาอีกส่วนกันบ้างเมื่อสักครู่เราเน้นหนักไปที่กองทุนเช่นประกันสังคมนะอ่าสามสิบบาทเอกชนครับเพราะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่บ้านเราก็เป็นลูกจ้างเอกชนไม่ใช่ลูกจ้างรัฐ
ครับ ครับ
โอเคมีรัฐก็ส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าเอกชนเอง เอกชนเองบ้านเรามีเรื่องของสวัสดิการ ให้กับแรงงานและคนทำงานยังไงบ้างครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นกฎหมายคุ้มครองแรงงานบังคับเนาะ
อ่าอันนี้เป็นไปตามกฎหมายก่อนอืม
ส่วนที่บังคับ เป็นเป็นตามกฎหมายเช่นวันหยุดจะต้องมีโอ
ครับ อืมอืม
ทีจะต้องจ่าย
ครับ
อันนี้คือเป็น เป็นเป็นเบสิกที่ต้องมีหมายหมายความว่าการที่บริษัทมีให้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถือว่าเป็น top up
อืมอืม
คือไม่ได้ว่าคุณไม่ควรเอาไปโม้อะไรแบบนี้เช่นว่าสวัสดิการของบริษัทมีประกันสังคมเมื่อวันหยุดตามตามประเพณีอันนี้อันนี้ถือว่าไม่ได้เป็นส่วนที่ top up
อ่า
นะครับแต่ว่า ในช่วงที่ผ่านมาผมต้องเรียนว่าประเทศไทยเราในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเซตตัวเองเป็นประเทศที่ค่าจ้างต่ำและภาษีต่ำและเราพยายามจะดึงดูดกลุ่มทุนที่ ชอบค่าจ้างต่ำ
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
อ๋อนี่มันเป็น positioning ประเทศเราเหรออาจารย์
ใช่
โอ
ค่าจ้างต่ำภาษีต่ำแล้วก็กฎหมายต่ำด้วยหมายถึงว่าเราเคยเกิดเขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรต่างๆที่แบบยืดหยุ่นอะไรต่างๆไม่ได้กำกับดูแลมากแบบมีการยืดหยุ่นอะไรต่างๆมันก็เลยเป็น
้ อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ได้กำกับดูแลมากทุกอย่าง โอ้
positioning ที่ไม่ค่อยดีนักและทำให้
โอเค
mindset ของคนทำธุรกิจไทยก็คือผมก็เห็นมาเยอะว่าก็ ก็จะเริ่มต้นด้วยการกดขี่ค่าแรงอ่ะ
อ่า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 
พยายามกดขี่ค่าแรงใช้
คือลดต้นทุนผมเรียกอย่างเงี้ยลดต้นทุนไป
ลดลดต้นทุนนะครับซึ่งก็ ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเริ่มดีขึ้นด้วยกระแสโซเชียลมีเดีย
อืม โอเค
ในการที่บอกว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อืมอืม
คุณบอกอยากเป็นอายุน้อยร้อยล้านแต่คุณ outsource
ครับ
เอ่อ outsource พนักงานล้างจานทั้งหมดเลยแบบนี้แบบคนตั้งคำถามว่า
อืมอืมอืม ครับ
มันมันมันใช้ไม่ได้นะครับ
อืมอืมอืม
ที่ผ่านมาเราเลยเริ่มมีกลุ่มธุรกิจหน้าใหม่
ครับ
ที่ ทำได้ดี ทำได้ดีคือให้สวัสดิการมากกว่าที่รัฐกำหนด
ครับ
ผมเห็นว่าแม้แต่เป็นบริษัทที่ ขนาดกลางแล้วกันไม่ไม่ได้เล็กมากก็มีการ kick off เช่นให้ลาคลอดได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันลาผ่าตัดแปลงเพศได้ลาเยียวยาหัวใจพ่อแม่ตายให้ลาได้ลาไปดูแลคนในครอบครัว
โอ้ คือไม่ได้ทำแค่มินิมัมละ
ไม่ได้ทำแค่มินิมัมเกิดขึ้นและก็น่าสนใจว่าบริษัทขนาดกลางเหล่านี้ทำแล้วก็ไม่ได้ว่าขาดทุนล้มละลาย
อ๋อ
ตรงกันข้ามพนักงานมีความสุข
อืม ครับ
แล้วก็ได้ reputation ได้พื้นที่สื่อได้ต่างๆมากซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
อืมอืมอืม
แทนที่บริษัทของเราจะไปเสียค่า พี อาร์ นู่นนี่นั่น
อ่าอ่าอ่า
ขอโทษนะแบบปลูกป่าชายเลน เอ บี ซี อะไรต่างๆเราลองมาเพิ่มสวัสดิการให้คนแล้วมันก็จะได้พื้นที่อะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ อยากให้อาจารย์อธิบายสหสัมพันธ์ระหว่างบริษัทที่เขามี สวัสดิการดีเนาะกับการดึงดูดคนที่เขาเก่งๆนะครับว่ามันมีสหสัมพันธ์กันหรือไม่และอย่างไรครับ
ครับ ครับ ผมว่าเรื่องใหญ่ถ้าเราทำธุรกิจสิ่งที่ภาคธุรกิจกังวลมากจริงๆแล้วเราไม่ได้หาคนง่ายเนาะ
อืม
คือไม่ใช่หมายความว่าคุณบอกรับสมัครเอาช่างช่างยนต์ให้วันละแปดร้อยอ่ะ
ครับ
แล้วแบบคนจะแย่งกันมานะจริงๆเขาขาดคนขาดคนที่มีทักษะที่ตรงกับบริษัทหรือสถานประกอบการที่ต้องการคือขาดคนไม่ได้ว่า
อืม อืม ครับ
หาคนง่าย การที่บริษัทมีสวัสดิการที่ดีเนี่ยมีการวิจัยออกมาแล้วว่า turnover rate ก็จะต่ำหมายถึงว่าคนจะเปลี่ยนเปลี่ยนงานน้อย
อืม อืมอืม
คนอยู่ในที่ทำงานหนึ่งยาวนานมากขึ้นพออยู่ในที่ทำงานหนึ่งยาวนานมากขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาแผนงานระยะยาวอะไรต่างๆได้ดี
อ๋อ ครับ
กำไรก็ดีการลงทุนในนวัตกรรมอะไรต่างๆก็ยาวมากขึ้นแต่ว่าถ้าคนต้องเปลี่ยนงานทุกหกเดือนเพื่อย้ายไปที่อื่นอะไรต่างๆบริษัทไม่สามารถวางแผนระยะยาวได้
อืม อืมอืม
ไม่สามารถคิดเรื่อง competitive ระยะยาวได้คุณก็ไป competitive ด้วยการลดต้นทุนเหมือนเดิม
โอเคอยู่ในวังวนเดิมๆตลอด
ใช่ครับ
โอ้โหต้นทุนต่ำทีนี้ผมมาอย่างนี้อาจารย์เมื่อสักครู่เราบอกว่าเราสามารถทำได้ดีขึ้นอาจารย์มองว่าสวัสดิการของคนไทยผมไม่ได้บอกสวัสดิการเฉพาะจากภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียวอันนี้บวกเอกชนไปด้วยบวกเอกชนที่ก็ active ไปด้วยนะครับมีส่วนใดบ้างที่อาจารย์คิดว่าเราต้องโฟกัสและทำให้มันดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ครับ
ผมคิดว่าถ้าในส่วนที่เอกชนเข้าเข้ามาดูเนี่ย คือผมอาจจะใช้คำเหมือนกับเป็นคำว่านามธรรมฟังดูนามธรรมนะแต่ผมคิดว่า เรื่อง empathy เรื่องความเป็นมนุษย์ที่เราจะต้องคิดมากเราจำได้ไหมเมื่อประมาณปีที่แล้วปลายปีที่แล้วที่เรามีน้องพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่ง
โอ้ โอเค อืมอืม
ที่ขอลาออกเอ้ยขอขอลาไปส่งแม่ที่กำลังจะตายแล้วก็
อืม อ่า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 
ฝ่ายฝ่าย เอช อาร์ บอกว่าถ้าลาอีกทีก็ลาออกไปเลย
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้คือขาด empathy เราไม่ต้องคิดเรื่องกำไรขาดทุนอะไรต่างๆนะคิดเรื่องความเป็นมนุษย์ของเขาเนี่ย
โอเค
ว่าคนเราแม่จะตายสักกี่ครั้งในชีวิต
อืมอืมก็ได้แค่ครั้งเดียวนะ
เราควรจะ คำนึงถึงเรื่องสวัสดิการเหล่านี้นะ
อืม
คำนึงถึงเรื่องสวัสดิการเหล่านี้สวัสดิการที่ทำให้เห็นอกเห็นใจความเป็นมนุษย์ซึ่งมันใช้เงินน้อยนะ
อืม
คือให้ลาไปดูแม่สามวันเนี่ยก่อนก่อนแม่จะตายมันมันไม่ทำให้บริษัทขาดทุนอะไรต่างๆไปไปหรอกนะครับตรงนี้ผมคิดว่าอยากให้ภาคเอกชนคำนึงเรื่องนี้
Empathy นะอาจารย์แปลว่าความเป็นมนุษย์ชัดเจนเลย
ความเป็นมนุษย์ครับความห่วงใยความอาทรต่อมนุษย์นะครับนี่คือส่วนที่ว่าภาคเอกชนเนี่ยคำนึงเรื่องนี้
อ่า อ้าว อืมอืม
ซึ่งบางอย่างอาจจะไม่มีในกฎหมายเนาะแต่ว่าถ้าเรามีกติกามีอะไรที่เราคำนึงเรื่องนี้ผมว่าจะไปต่อได้อีกเยอะและการเติบโตทางธุรกิจก็จะตามมาส่วนภาครัฐเนี่ย
ครับ อืมอืม
ผมคิดว่ามันมีหลายอย่างที่ ผมว่าถกเถียงมานานนะว่าประเทศไทยมีเงินไม่มีเงินอะไรต่างๆแต่ผมคิดว่ามีหลายอย่างที่เรา
อ่า
kick off ได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเลี้ยงดูเด็กซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถ้าติดตามข่าวคุณต้องไปพิสูจน์ความจนนะ คุณถึงจะได้หกร้อยบาท
พิสูจน์ความจน
พิสูจน์ความจน
คือบอกว่าจนจริง
ต้องบอกว่าจนจริงรายได้ไม่ถึงอะไรต่างๆว่าว่าไปนะครับแต่ว่าพอ
อ่า
คนก็จะไม่กล้าไปพิสูจน์ คนก็จะไม่กล้าไปก็อายก็เสียเวลานะครับถ้าเราแค่ปรับตัวนี้ให้ให้ถ้วนหน้าให้ทุกคนหกร้อยบาทเนี่ยไม่ได้เยอะนะ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
เราสามารถปรับได้ก็เงินงบประมาณเพิ่มขึ้นหลักหมื่นล้านเองซึ่งผมคิดว่าตัวนี้ทำได้เงินเลี้ยงดูเด็กรวมถึงเรื่องบำนาญผมว่าหกร้อยบาทเนี่ยเราก็ใช้กันมาสิบกว่าปีแล้ว
อืมอืม อืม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 
มันควรจะมีการปรับขึ้นตามดัชนีค่าครองชีพ สามพัน บาทที่ภาคประชาชนเสนออาจจะต้องใช้แรงผลักเยอะแต่อย่างน้อยเนี่ยให้มันปรับตามเพดานค่าครองชีพอะไรต่างๆให้มันเหมาะสมผมคิดว่าตัวนี้เป็นส่วนที่เราสามารถทำได้
อ่า โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์เพราะว่าเงินมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะฮะมันก็มีเงินเฟ้อค่าครองชีพก็ปรับตัวขึ้นไปไปตามจังหวะด้วยเพราะฉะนั้นการเดินหน้าตามจังหวะของข้อเท็จจริงที่มันเป็นอยู่จึงมีความสำคัญวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากมาเปิดมุมมองของเราต่อเรื่องสวัสดิการขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าเกิดว่าท่านมีความสนใจนะครับติดตามเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจและหลากหลายแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดีไทย พี บี เอส และทุกช่องทางเลยของ ThaiPBS วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ